ยายเจอกันอีกแล้ว ยายจำผมได้ปะ จำได้ปะ ได้เหรอ นี่ยายพับวันนี้ยายมีสีอะไรบ้างดอกบัวเนี่ย
นะ
ยายมีดอกบัวสีอะไรบ้าง นี่ เขาเขาชมยายกันว่าเออพับดอกบัวสวยมาก นี่เดี๋ยวเราได้วันนี้เรามาซื้อดอกบัวยายไปไหว้พระ นี่ ยาย มีกี่ดอก
เอาเยอะมาก
ยายมีกี่ดอกอ่ะ ยายมียายยายยายจะกลับบ้านยังอ่ะ
ยัง
แล้วยายมีกี่ดอกอ่ะผมเหมาหมดเลย
เหมาไม่ได้
ฮะ
จะทำขาย
ก็ทำขายไงก็ซื้อไง <laughs> มีการมีการยายบอกไม่ให้เหมาด้วยอ่ะ ยายบอกจะทำขายอ่ะไม่ให้เหมา แล้วผมจะเหมาไปไหว้พระไม่ได้หรอ ฮะ ผมเหมายายไปไหว้พระไม่ได้หรอ มีกี่ดอก
อย่างนี้ยี่สิบอย่างนี้สิบบาท
อ๋อมียี่สิบมีสิบบาท
จ้ะ
อ่ายายมีกี่ดอกไหนยายหยิบมาดูดิ เออ ยายมีกี่ดอกเนี่ยยายบอกว่าไม่ให้เหมาเนี่ย
เมาไม่ดีจะได้กลับบ้าน
เออยายได้กลับบ้านไม่เอาหรอ
ยายยังกลับไม่ได้ต้องรอหลานมานะ
ไปส่งเอาไหมไปส่งเอาไหม
ยายเมาแล้วเยอะๆหน่อย
ไปส่งไปส่งยายเอาไหมล่ะ
ไม่เอา
ทำไมอะยายต้องรอหลานมารับอย่างเดียวเลยเหรอ อืมแล้ววันนี้กินข้าวยัง
ยัง
ยัง ยายกินทุเรียนปะ
ซื้ออะไรให้เอาทั้งนั้น
นั่นแน่ ซื้ออะไรให้เอาข้างนั้นนะยายบอกโอ้ เนี่ยผมมีทุเรียนมาฝากยายเนี่ย นี่ ชมดูนี้มีทุเรียนมาฝากยาย วันนี้มีข้าวเกรียบปูมาให้ยายขาย อ่า ยายก็พับดอกบัวอยู่แล้วก็ซื้อเอ่อ ซื้อไอ้ส้มโอกับไอ้ทุเรียนมานะครับมาฝากยายสวยยายพับสวยมากมีคนชมยายแล้วว่าลงคลิปลงคลิปยายไปมีคนชมยายว่าดอกบัวยายพับสวยมาก
สวยไหม
อ่า สรุปนี้ตอนนี้พับได้กี่ดอกกันเนี่ย ไหนเราเดี๋ยวเราเราเอาเอาเพาะที่ที่ยายพับไว้แล้วนะ ผมเอา เก้าอันนี้มีเท่าไหร่ห้านะผู้ชม มีห้ามีเจ็ด มีเจ็ดฝั่งนี้ดอกใหญ่มีห้ามีหก เจ็ดกับหก สิบสามดอก เอาให้ได้ เอาให้ได้เก้าสองสิบแปดเอาสิบแปดดอกยาย จะไปไหว้พระเอาสิบแปดดอก แต่ให้ยายพับให้สิบแปดดอกนะ
เป็นไม่ให้ช่วยกัน
ไม่เอาผมพับไม่สวยยายพับสวยกว่า ยายพับสวยกว่าเนี่ยให้ยายพับดีกว่า
ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบ
ไม่ต้องรีบพับรอได้ เพราะวันนี้ตั้งใจมาหายายโดยตรงเลยเนี่ย ตั้งใจมาอุดหนุน นี่นะ ผู้ชม เราเจอยายชวนแล้วนะครับยายชวนหรือยายชวน
สวน
ชวน อ่ายายชวนนะ อืม เราเจอยายแล้วครับ ดูยายพับดอกบัวสวยมากเลยผู้ชม
ไม่ได้เอาบัตรมาบัตร
ได้นั่งพับ
อืมนี่ครับก็ เออถ้ารอรอผมรอยายพับหมดพอดีอ่ะ
ใช่ พับไปเรื่อยไง
ไปไปส่งบ้านก็ไม่ยอมกลับอ่ะ อันนี้เท่าไหร่ครับ หกสิบข้าวเหนียวสองห่อเนาะ
ยายเขาไม่ยอมกลับหรอกเขานั้นเป็นเพื่อนร้านไก่เนาะ
อืม อ๋ออยู่ไปร้านไก่ก่อน นี่ซื้อข้าวเหนียวไก่ให้ยายด้วยครับ ยายข้าวเหนียวไก่ไปกินก็ลองท้อง นี่ข้าวเหนียวไก่ยาย มีหมดแล้วเนี่ยข้าวเหนียวไก่ก็มีส้มโอก็มี ทุเรียนก็มีไม่ได้นั่งกินเลยผมกินด้วยมา
สี่สิบบาท
รอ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 นี่ก่อนรอเลยนะ รอไอ รอ รอดอกบัว ยายเนี่ยวางขายเลยเนี่ยสิบบาทวางขายเลย ขายได้ถุงละสิบบาท
ยายหลานเยอะเอาไปฝากหลาน
อันนี้เป็น ข้าวเกรียบปูอร่อยนะครับ เอาข้าวเกรียบปูมาฝาก พอดีไปเจอโรงงานขายมา ที่ผมทำถ่ายคลิปอยู่ไงแล้วเจอมาก็เลยซื้อมาให้ยาย ยายได้ไว้ขายควบคู่กับดอกบัว ต่อทุน อ๋อ นั่งพับแบบชิลมากอ่ะ ไม่รู้
ยี่ดอก
สิบแปดดอกยายเอาสิบแปดดอก ยายนับรวมไปหมดเลยสิบแปดดอกเนี่ย เอาสิบแปดดอก ครบยัง สิบเจ็ดอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่ง นี่ มาอุดหนุนยายนะครับ มาอุดหนุนดอกบัวยายเอาไหว้พระสิบแปดดอกนะครับ ตอนแรกเขาจะขอเหมายายยายบอกไม่ให้เหมา ยายกลัวกลัวหมดใช่ป่ะแล้วกลัวไม่มีขายเหรอ
จ้ะ
อืมกลัวยายบอกกลัวไม่มีขายนี่ผมเอาข้าวเกรียบครับเออ
คิดไปเลยนะอย่างนี้
อาเล็ก
อย่างยี่สิบนะคิดไปเลย
คิดไปเลยเออยายทำมาเฮ้อะ ยายทำมาเลย ยายทำให้ครบสิบแปดดอกแล้วกัน ใส่ถุงเลย
อย่างนี้อย่างนี้
ใส่ถุงรวมไปเลยยาย
โอ้มามาเจ
อ๋อ นี่ยายดูยาย คิดว่ายายจะว่าเที่ยวมาจะไม่เจอยายนะเนี่ย เอฟ ซี ยายเยอะ ให้มาหายายอีกเนี่ย ห้านั่นห้าดอกละ
บ้าบอ
เก้าดอกแล้ว
ไอ้อย่าง ยี่สิบเก้าดอกนะเอาให้
ทำไมอ่ะไม่เป็นไรอย่าลงไปเถอะยายไม่เป็นไรเอาไปเถอะ ไม่ต้องไปนั่งพับไม่เราเอาหมดนี้แหละเอาไปรวมไปเลย
ว่า
มีอย่างละยี่สิบมีอย่างละสิบบาท
อ่า
เอารวมไปเลย
นี่กี่ดอก
อันนี้ก็อีกหก
หก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดดอก
อีกสิบเอ็ดดอก
อย่างเล็กสิบเอ็ดดอก
อ่า
อย่างใหญ่เก้าดอก
เอาหมดนั่นก็ได้ไม่เป็นไร อืม ได้ยัง
ใส่รวม
ครบอ่ะ
พอไม่ถึงดอกเนี้ย
พอพอพอ กี่บาท เอาไหมต้องคิดตังค์หรอกให้หมดเลย
อ๋อ
ให้หมดเลย
ขอบคุณมากเลยรวย
<laughs> โอเคไหมต้องทอนไหม
จ้า
ต้องทอนเอา ให้หมดเลยพันหนึ่ง แล้วก็อันนี้ทุเรียน
จ้า
แล้วก็ส้มโอแล้วก็ข้าวเกรียบเอาไปข้าวเกรียบไปขายนะยายนะ อืมข้าวเหนียวไก่เรียบร้อยแล้วให้ยายมือนี้ยื้อเย็น โอเคเนาะเดี๋ยวผมกลับแล้วนะยายนะ วันนี้ตั้งใจมาหายายเลยเนี่ยขับจากเมืองกาญมาหายายดูดิ โอ้ ยายเก็บใส่กระเป๋าแล้วจะไปจะไปส่งจะไปส่งบ้านก็ไม่ให้ไปส่งเนี่ย
เก่าไว้ก่อน
กินมากอย่าไปฝากร้าน
ให้ไปส่งบ้านบ้าไปซื้อข้าวสารไปส่งให้อีกเอาเปล่า
เจ้า
ไม่ต้อง <laughs>
ฉันชอบขายของ
เอาชอบขายของยังไม่อยากกลับบ้านว่างั้น อืม จะเหมาฮะก็ไม่ยอมขายอยากนั่งขายอยู่ อืม โอเคกลับยายกลับยายยายเก็บเก็บเก็บไปดีนะตังค์อะยาย
จ้า
ระวังกระเป๋ารั่ว
อืมสิบหนึ่ง
ซิปมีนะดูให้ดีนะ
จ้า
อ่าจะเหมาหมดก็ไม่ให้เหมา อยากอยากอยากพับขาย งั้นเอาแค่สิบแปดดอกพอ สิบแปดดอกนี่ไม่ธรรมดานะพะพันหนึ่งนะแพงนะเนี่ยดอกบัวเนี่ย <laughs> ยายยิ้มยายยิ้มดูยายยิ้มดิ ยายยิ้มเลย